ถ้าให้โดดน้ำแบบโตโน่ก็ไม่สู้แล้วนะ ต้องรอดูพี่แจ๊สเขาละจ้า แต่ว่าวันนี้ครัวบันนี่จะขอชวนทำเหลาทะเลดองนะจ๊ะ พร้อมกับไข่แดงดองน้ำปลา โอ้ยบอกเลยว่าแซ่บหลาย จริงๆบอกเลยว่าเมนูเนี้ยมันก็ฮิตใน TikTok เหมือนกันนะ หลายๆคนชอบมาก เริ่มจากเอากุ้งเอาหมึกมาดองเลยจ้า ดองซีอิ๊วนะ แล้วก็ไข่แดงดองน้ำปลา ก็ทำเองทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ทำเองซอสต่างๆก็จะเข้มข้นเข้าเนื้อนิดนึง โรยงานิดนึงนะ แล้วก็รอสักสองชั่วโมงสามชั่วโมง อ่ะ มาทำเลย พริกแห้งกระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็พริกแดงจินดานิดนึง อันนี้คือแบบโขกรอไว้ก่อน เพราะว่ามันดึกแล้วนะ น้ำมะขามเปียกสักครึ่งทัพพี มะนาวนะ ใส่ลงไปแบบสี่ซีกเลย สี่ซีกนะ ไม่ใช่สี่ลูก อ่ะ น้ำปลาจ้า แล้วก็น้ำปลาร้าจ้า ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย ก็ถ้าเรามันอร่อยไม่ต้องอ่อยก็น่ากินจ้า นี่มะเขือเทศใส่ลงไปเลย สายบัวด้วย ขอบอกเลยว่า <laughs> แซ่บ เออ อย่าลืมนะ ก่อนที่เราจะเอามาดองเนี่ย พวกนี้ก็ต้องล้างให้สะอาดเลยนะจ๊ะทุกคน เคล้าเกลือล้างโซดาอะไรให้ดีเลยนะ อ่ะ ได้แล้วจ้ะ อันเนี้ยคือบอกเลยว่าสูตรน้ำดองของเราอะ เราเน้นเข้มข้นนะ แบบ เออ กิน กินกับเหลาน้ำปลาร้า แต่มันยังต้องแบบ อุ๊ย กลิ่นอายทะเลดองต้องมา อ่ะ ผักชีนิดนึงจ้า นี่ เป็นไง แซ่บเวอร์ เอาขนมจีนมาวางนิดนึง กองกอง อ่า เสร็จแล้วนะจ๊ะ เอามาเทเลยจ้า เขาบอกเลยว่ามันแซ่บจริง อืม จัดนิดนึง อ่า ไข่แดงมาแล้วจ้า แต่ว่าอันนี้ดองประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ แต่มันยังแบบว่า ไม่หนึบทั้งลูกนะ ยังมีแบบ เยิ้มๆข้างใน อ่ะ เอาพริกดองอะจ้ะ มาโรยนิดนึง เอ๊ะ แตกหน่อยนึง ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ลงท้องแล้ว ไข่แดงที่ว่าเยิ้มยังไม่เคลิ้มเท่าตอนเธอนัด ปลาร้าที่ว่าฉ่ำยังไม่น่าขย้ำเท่าเธอ อู้ยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะ ต่ายก็แบบ คิดว่ามันเป็นเมนูที่แบบ เออ มันแซ่บอย่างที่เขาว่าจริงๆเลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ